เรามาย้อนดู
เออหมอกฤตไทย
เกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยอยากแก้ไขมานานแล้วแล้วทำให้คนตื่น
อืม
อืม
ตัวแล้วก็ตื่น
ค่ะ
ตื่นเตือนทำยังไงล่ะจ๊ะ
ตัว แล้วให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณหมอกฤตไทนะคะพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเนี่ยลุกลามไปสู่สมองทั้งที่เขาเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่ออกกำลังกายเป็นประจำและไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นโรคนี้ได้เนี่ยเขาสันนิษฐานว่าจะต้องเป็นฝุ่น
โอ้ เออ
PM 2.5 แน่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง
ค่ะ
อืมเผากัน
ค่าเชียงใหม่เนี่ยเกินตลอด
สูงมากสูงมาก
ใช
เจอไฟ่ป่าไงแล้วก็มีบางคนไม่รู้เรื่องก็ไปเผาอีก
ใช่
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปเชียงใหม่แล้วแบบเกาหัวมาเล็บดำปีเลยแบบโอ้โหเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันขนาด
อืม อืม
เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าสู้มาตลอดนะระยะเวลา1ปีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคุณหมอก็จากไปอย่างสงบด้วยอายุ
นั้น อืม
อืม
เพียง28ปีเท่านั้นนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอด้วยนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยระบุไว้ว่าตัวเองเนี่ยตั้งแต่เป็นมะเร็งปอดคุณหมอก็ได้มีการเปิดเพจใน
ค่ะ
Facebook และแชร์เรื่องราวต่างๆให้แฟนๆได้ทราบซึ่งคุณหมอก็บอกว่าสาเหตุที่เดียวที่เขาจะทำให้เป็นโรคนี้ได้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะฝุ่นแต่ก็
ค่ะ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องฝุ่นเนี่ยก็มีผลกับเขาจริงๆ
เรื่องที่คุณหมอกฤตไทนะโพสต์เมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2566 นะคะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
คือน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมอยากให้ฟังข้อความนี้แมสเสจนี้ที่คุณหมอพิมพ์ไว้นะคะท่านพิมพ์ว่าเช้านี้ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับค่าฝุ่น186ในห้องที่กำลังรอรับการฉายแสงครับผมไม่ได้บอกว่าฝุ่นควันเชียงใหม่เป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้ผมเป็นมะเร็งหรอกครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลปัจจุบันผลการศึกษามากมายมันพิสูจน์มาหมดแล้วครับว่าตัวเลขค่าฝุ่นเท่านี้เทียบเท่าการสูบบุหรี่กี่มวนอะไรแบบนี้ลองหาข้อมูลดูได้เลยและตอนนี้ผมอาการไม่สู้ดีนักเวลาของผมเหลือน้อยลงทุกทีแล้วครับในระหว่างที่ผมนั่งอยู่ในห้องพักโรงพยาบาลผมก็คิดว่ายังมีเรื่องไหนอีกที่ผมอยากพูดแต่ผมยังไม่ได้พูดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่องฝุ่น PM 2.5 อย่างที่ทุกท่านทราบตัวผมเองเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลความใฝ่ฝันในการได้แชมป์บาสเกตบอลของผมมันใหญ่มากพอที่จะให้ผมไปซ้อมทุกวันแม้กระทั่งในวันที่ค่าฝุ่นแย่มากๆผมก็มองว่าร่างกายของผมเนี่ยมันฟิตอยู่แหละเราไปออกกำลังกายได้ฝึกปอดฝึกหัวใจสูดฝุ่นซะหน่อยก็หักล้างกันไปคนสูดก็สูดกันเยอะครับไม่เป็นไรหรอกแล้วผมก็เป็นมะเร็งปอดครับผมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้กับมะเร็งติดเครื่องฟอกอากาศที่ห้องทำงานความดันบวกเพื่อให้อากาศมันสะอาดจริงๆคำถามที่ผมมีคือมันเป็นความรับผิดชอบของประชาชนจริงหรือไม่ที่ต้องแบกรับค่าหน้ากากค่าเครื่องฟอกอากาศประชาชนหลายอาชีพเองก็ไม่ได้สะดวกพอที่จะหลีกเลี่ยงฝุ่นอันตรายนี้ไม่มีเงินมากพอที่จะติดตั้งเครื่องมือที่เพิ่มคุณภาพอากาศที่พวกเขาต้องหายใจเข้าไปทุกวันนี้เรา
อืม อืม อืม
ต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในประเทศที่ต้องซื้ออากาศหายใจจริงๆหรือ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง